พบกันอีกช่วงหนึ่งนะครับ พบกับ ลบเจ๊ก Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันนะครับ ช่วงเวลา6 โมงเย็นนะครับ หลังฝนหยุดตกนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทางโดนดิน ทางเข้าหมู่บ้านส่วนทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นวัดนะครับ พบกันใหม่นะครับ ช่วงต่อไปสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ